อ่า โอเค Time Frame Day นะครับ ก็หลุดแนวรับสำคัญไปแล้วนะครับ หลุดแนวรับสำคัญก็เข้าสู่ขาลงครับ ใครยังมีให้ขาขึ้นอีกไหมวะ เบื่อเบื่อฮะ <laughs> ชั่วโมงนะครับ รายชั่วโมงก็ confirm ขาลงครับ รายนาทีก็ confirm ขาลง confirm ขาลงนะครับ นะครับ แล้วก็มี oversold แปลว่ายังลงได้อีกครับ oversold ก็คือลงต่อ แต่นะฮะสำหรับทองแท่งไทยนั้นนะครับ ก็หน้ามึนหน้าด้านนะครับ หน้ามึนหน้าด้านนะ ใช่ไหมครับ ราคาควรจะต่ำกว่านี้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาทองไทยก็หน้ามึนหน้าด้านต่อไป แต่ว่าสุดท้ายก็คือขาลงฮะ it's just a ลงนะ มันก็แค่ downtrend นะครับ ก็คือขาลงนะฮะ แต่ว่าโอเคยังระบุว่าเป็นขาลงระยะสั้นก่อนนะนะครับ เป็นขาลงระยะสั้น เข้าสู่ขาลงระยะสั้น แต่ระยะสั้นมันก็กำเนิดเป็นระยะกลางและระยะยาวได้นะครับ แต่มันกลับตัวเห็นไหม จุดกลับตัวคือจุดกลับตัวครับ ใช่ไหม โอ้ย ตอนนี้แนวต้านเหลืออะไรวะเนี่ย สามสองห้าศูนย์ ใช่ไหม สามสองห้าศูนย์ ก็คือตรงนี้นะ ดูจากราคานะครับ แล้วก็หลุมนี้เนาะ สามสองเจ็ดศูนย์ นะครับ ให้แนวต้านไว้เท่านี้ แนวรับ สามพันสองร้อย ไม่เอานะ เอา สามหนึ่งหกศูนย์ ไปนะครับ แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อย ไปเลย สามพันสองร้อย ไม่เอา อ๋อ มี สามหนึ่งสอง อะไร สามหนึ่งสองสอง ป่ะ สองศูนย์สองห้า สองห้า แล้วกัน สองศูนย์ ดีกว่า ขี้เกียจคิดเศษนะครับ ขี้เกียจคิดเศษนะ แนวต้านนะครับ ห้าสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น อ่า หกร้อย ถึงไหม สิบสาม สิบสาม มันก็เป็น ห้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ อ่า โดนกดเหลือ ห้าร้อย พอ <laughs> โดนกดนะ แนวต้านโดนกดนะครับ แนวรับก็โดนดัน แนวรับก็โดนดันให้สูงกว่าความเป็นจริงนะ ก็เป็น ห้าหนึ่งหกร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะ discount แนวต้านแล้วก็พรีเมียมแนวรับนะฮะ แนวรับ สามหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็คือลงไปอีกเท่าไหร่ครับ ประมาณ แปดสิบ เหรียญ ก็คือลงประมาณสัก แปดร้อย นะครับ ราคาควรจะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น ตอนนี้จะเป็น ห้าหมื่น เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ใช่ไหม อ่า ผมจะให้ ห้าหมื่นแปดร้อย อ่า นะครับ สามหนึ่งสองศูนย์ ลงอีก สี่สิบ ครับ จะเหลือ สี่หมื่นเก้า เอ้ย ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ร้อย อ่ะ เป็น ห้าหมื่นห้าร้อย โอเค ถ้าไม่หลุด สามพันหนึ่ง ก็ราคายัง ห้าหมื่น ครับ จ้ะ ถ้าไม่หลุด ถ้าไม่หลุด สามพันหนึ่ง ราคาก็ยัง ห้าหมื่น นะ เพราะฉะนั้น risk reward นะครับ อันนี้แบบคร่าวๆ ข้างบนมีแค่เท่าไหร่ครับ สิบสาม มีเท่าไหร่ครับ สามสิบสาม ข้างล่างมีต่ำๆเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบแปด มีอีกเท่าไหร่ครับ บอกอีก สี่สิบ ร้อยสิบแปด นะครับ นี่มันเหวนรกชัดๆ ใช่ไหม แต่เชื่อหรือไม่ครับ ยังไม่หลุดขาขึ้นระยะยาวนะ สามพันหนึ่งร้อย กว่าเนี่ย ยังไม่หลุดขาขึ้นระยะยาว แต่คนที่ติด ห้าหมื่นสี่พัน โอ้โห บอกได้เลยว่า กรีดร้อง เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ถ้าคุณดูช่องนี้นะครับ คุณจะได้ยินเสียงกรีดร้องนะครับ หรือเสียงบางทีเขาก็อาจจะร้องกรีดไม่ออกก็ได้ครับ นะ แต่แน่นอนครับ ช่องเราจะเฉลิมฉลองฮะ อืม นะครับ ถ้าคุณดูตามคำแนะนำผมเนาะ ถ้าฟังกันสักหน่อยนะครับ ฟังคำแนะนำผมหน่อยเนี่ยนะครับ เราจะได้เฉลิมฉลอง หรืออย่างน้อยๆคุณก็รอดพ้น อ่า เขาเรียกว่า วิกฤตการณ์แล้วกัน นะ ถ้าคุณฟังผมอย่างน้อยคุณก็จะไม่โดนพายุทราย เอาแค่นี้ คุณไม่โดนแน่นอนพายุทราย นะ เออ ส่วนใครจะได้อะไรติดไม้ติดมือมา อันนี้มันแล้วแต่ อ่า skill เนาะ ประสบการณ์ของแต่ละคนนะ จะมีติดไม้ติดมือมาบ้างไหม แต่ที่แน่ๆครับ คือคุณจะไม่โดนพายุทรายแน่นอน คุณจะรอด อย่างน้อยๆคุณก็รอดนะครับ ส่วนเราจะเก่งพอที่จะได้อะไรฉกฉวยอะไรมาได้บ้างไหม อันนี้แล้วแต่บุคคลนะ แต่ถ้าคุณรอดอยู่ คุณยังรอดอยู่นะครับ ถ้าคุณยังรอดอยู่ ก็หมายความว่าเราก็จะมีโอกาสพัฒนาตัวเอง ใช่ไหม แต่ถ้าคุณติดดอยไปแล้วครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคุณจะไม่มีแม้กระทั่งโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างของคุณอยู่บนดอยครับ คุณลืมของไว้ตรงนั้นครับ อยู่บนดอย คุณลืมของไว้ที่ดอย ใช่ไหม คุณลืมของไว้ที่ดอย เพราะฉะนั้นทำได้แค่ก็นอนหนาวนั่งหนาวต่อไป ในขณะที่ข้างล่างมันช่างอุ่นสบาย ใช่ไหม ข้างล่างเขาอุ่นสบายแล้วเขากำลังพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะกลับขึ้นไปปีนดอยใหม่ แต่ขณะที่คุณยังติดค้างอยู่บนดอย ใช่ไหม ใช่ไหม คุณยังติดค้างอยู่บนดอย คุณก็จะทำได้แค่เจ็บปวดต่อไปครับ ไม่คุ้มเลยเห็นไหม